สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนเนาะ <coughs> น้องแทน้องน้องแคนโอ้ยจนสิลงสื่อมันแหละ
ลุงเลย
สบายดีป่ะลุง
ใหญ่เป็นบ่าวเลยเด้เป็นได้แตงโมมาผากลุง
เลย
บอกเฮ้ยเขาก็งามอยู่แต่ว่านาน
เลี้ยวเบิ่งน่ะงามอยู่หักกายมากเลี้ยวเลี้ยวอยู่หักยังแพง
หากคนน่ะนอนอยู่บ้านเขาน่ะอยู่หน้าบ่อืมมีแต่ออกมาเลาะเบิ่ง
มาหลอก
แต่นั่นแหละเขาซ้ำ
น้องแคนยังมาแล้วเขาปะลูก
อืม เกี่ยวสะ
กำลังสิปั่นแมลง
<coughs>
เทิงเกี่ยวเทิงหุบเทิงแหลนอย่าว่ายันพ้นตกกับอันนั้น
นั่นแหละว่า คือว่า มืดอยู่เนาะ ข่อยว่าฝนสิตกคือว่าจั่งใด
มัดกับสามมือเลียนติดเลยแต่แต่
อืม
แต่มือคืน
ใครดอกน้องแคนก็ใหญ่ละ
น้องแคนก็ขับรถไถให้
นี่ คือว่าตัดผมน่ะ บ่แคน
ตัดแล้วเท่านั้นสุกมันตัด
เอ อเบิ่ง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 มันสิเอาเมียได้นะมึงดูจงผมยาว ใช่เงยหน้าขึ้นดีๆ
พ่อ พาไปตัดพาไปแป้งโหลดปะลุงเลย <laughs> ตัดแล้วรอบหนึ่งนะ
ตัดออกแล้วเหรอจะน่ะเคียน
เป็นนักเรียนนะแม่ว่าตัดเอาอีกมันยาวอีกเลย
อืม มันใหญ่เลยเด้นี่มันเยอะทาง
แม่น
อ้ายเด้อ้าย อ้ายก็อยู่ในบ้านบ่คือว่าไปทำงาน
หาเงิน อันบ่บ่ได้ไป
อืม
บ่ได้อันก็เจ้าจ้างน้องมือเขาไปรับจ้างแน่นะ
อืมมีงานก็ไป
เลยพอได้ใช้
ลุงเพิ่นโทรให้มา ลุงจะสิได้รับข่าวดีบ่จ๊ะ
การกับโมโหคือจานไปลูกเลย
คนน้อยเด้
อยู่น้ำน้องแนน
กิน กินนมมันน่ะบ่
กินน้ำแม่แล้วครับปลากับยา
กินนมอันนั้นนำบ่
บอกกัน
บ่ได้เสริมบ่บ่ได้กินนมเสริมอืม
กินแต่แต่เพิ่นยังน้อยเพิ่นก็ยาเลยเนาะ
อืม
บ่ไหวนำ เอากินนมแม่ก็ขึ้นกับขวางไปขวางมาปะเพิ่นบ่มีน้ำนม
อืม <coughs>
ก่อนไปเขา
มันดูซื่อๆเนาะ
เนาะ
ปีปลายเลยแต่ว่า
ปีไป
ปีปีจักเดือน
เกิดเดือนสิบ
หึ
เดือนสิบเกิด
เกิดเดือนสิบ
เออไปห่อเขาเนาะ
ปีนิดๆเนาะ
หากะเฮียนย่างกะจะกะจิอย่าล้มนำ
อืม
อยู่น้ำน้องแพทตี้ เมื่อวานนี่ก็
ปากเปิ้นนะวะ
ตกเรื่องถัง
อืม น้ำประคำนั่นน่ะขนาดมันย่างแต่สิได้ก็ยังมันย่างไปบัดมันอยากล้มมันก็ล้ม
ย่างไป ล้มหัวผาดพื้นนี่จนว่าหัวจนแป้วปะ มันบวมเบิดทั้งแต่ยังน้อยก็หัวผาดปูนเด้
อืม
ก็คือแป้งเฮาแหละ
อันนี้คือการแล่นเล่น ช่วงเขาอ้ายเขาเอื้อยมานี่หน้าผากแตก
ฮักกะเฮียนย่างฮักกะได้สองเก้าสามเก้ากะจะกะจิไปก็ล้ม
นี่ ปีปี อันนี้ก็เดือนสิบสอง หากะปีหนึ่งเดือนสองเดือน บางงามปีสามเดือนคือสิยาก อันนี้ถือว่าหมอก็ อันนั้นอยู่ดออยู่
วันนัดเนี่ยยังว่าอุบอันนั้นแล้ว ยังกะจะอาจิอยู่ได้ว่ากัน
เอ้ยยังว่าบ่ท้องอยู่ได้เนาะอะไรกันเลย
ยังท้องอาอาอีอีก็จะเอิ้นนะ ก็จะฟังจากภาษาเพิ่น
อืม
ปลูกแตงโมก็ฝนตกใส่เลย
ปลูกแต่แตงโมบ่พวกอันมักถั่วมักหยังบ่ได้ปลูกบ่
บ่เราบ่ได้ปลูกอะ
อืม
ยังเหลือแต่หน่วยน้อยมัน หน่วยน้อยมันชุ่มอ่อนเพราะว่ามันเป็นช่องสามเราปลูกช่องรุ่น
อืม
ในบ่พอเลยก็มาปลูกซื้ออีก
ใครแต่ว่าเราปลูกช่วงหม้องใดนี่มันบ่ได้รดหลายเนาะ
บ่
อืม ฝนเดะ
ฝนตกใส่เด้
อืม ช่วงเดะ
หากไคแน่คันช่วงนี้คันตกใส่
หากปีนี้ไผก็ปลูกหลายเดะ บักโม ไผก็ปลูกหลาย
เพราะว่าหมูก็เป็นราคา
คือว่าแหละผู้
ร้านก็ได้บ่หลายดอกบ่ลุงเลย
เนาะ ผู้เคยปลูกอะเนาะ
ได้รถฮุนไดหนึ่งเฮาก็คัน
อืม
เมื่อวานนี่เขาเจ้าเทใส่กับอันรถสิบล้อก็เกือบอยู่ครึ่งผ้ามืดมันแหละ
อืม
กันฮุนไดกับฮุนไดหยัดนั่นแหละบ่แม่นว่าธรรมดาแล้ว
แต่ทางแม่ตาผัดอั่น
แต่เขาเจ้าเลี้ยง
เขาผัดปลูกหมักแตง
แม่
เคยจั่งซี้นะ
เออ
ปลูกหมักแตงมะเขือเขาผัด ซุมเจ้าผัดหมากโมเนาะ
อืม
ทางนาทรายนะเขาเจ้าปลูกหมากโม
อืม
เขาบักมอด หมากโมบักมอดอะหน่วยน้อยแต่บ่ได้หน่วยใหญ่แบบนี้ใด
ของเฮาหน่วยใหญ่ตัวนี้ก็มีหน่วยน้อย
อืม
หากอันเฮาอันปลูกก็ซ้ำเฮาก็ปลูกปะปลูกอันนั้นนะปะปลูกแล้วก็แล่นเมื่อนำเขาแน่เฮาก็
คือ คือว่าแหล้วเขาบักมอดเขาก็ บ่เคยเนาะ
พอน้องแคนเราเคยปลูกแต่ยังน้อยปลูกปลูก
อืมบักมอดมันผัดบ่เคยปลูก
เพิ่น อันนี้ก็เฮาก็เลือกหมากก็บ่ได้แน่ว่าวังใกล้
อืม
เฮาอันสิเกี่ยวข้าวกับแล่นมาเลือกหมากแล้วผัดกลับเมื่อน่ะเกี่ยวข้าวอีก
อืม
บัดบาดนี้แลปะปะบางช่วงฝนตกมันแหละ
อืม แล้ว
ปะแล้วกลับเมื่อเกี่ยวข้าวกลับขึ้นมา
บ่ได้นอนเผาบ่เลามานอนเผา
น้องอันอ้ายเพิ่น
ถ่ายคลิปอยู่อีแคน ฮะ ถ่ายคุมื้อบ่
ใช่ เบิ่งลงมือก็บ่ได้นั่น
ก็เราถ่ายคุมื้อ
ลงคลิปยากคันมานอนหน้าแม่ใหญ่มื้อใดบ่เห็นคลิปน้องแคนนะ
อืม จะ
น้องแคนนี่ได้ได้ยืนง้อยพนักเถียงนา
คือว่าแหล้วเนาะอั่น ขนาดซุมเราไปแล้วเนาะ
เลยแฮ่ง
มันบ่มีสัญญาณ
หน้าแม่ใหญ่แฮ่งมีแต่ป่ามืดเบิดที่
ถ่ายลงเลยแหล้ว
ง้อย น้องแคนน่ะง้อยง้อยพนักยืน
กินข้าวกินน้ำให้
ถ่ายถ่าย <laughs> ลงคลิปเพื่อสิได้
เติมเน็ตจั่งใดรายเดือนบ่รึเติมบัตร
แต่ขนาดลง เติมวะ
อืม
บ่ได้แม่บ่ได้เงินให้ถ่าย <laughs> บ่ได้บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้บ่ได้เงินให้
ซื้อถ้าเป็นสายโลด แล้วซั้นก็สมัครรายเดือนหั้นติ คันอยู่บ้านมันก็สิลงง่ายแหน่เนาะ เพราะว่ามันใกล้
อืม
แต่ อั่น เฮ็ดจั่งใดบัดเกี่ยวข้าวแล้วแล้วออกมาอยู่นาบ่ ปลูกหมากโมบ่
จังว่าว่า
ปลูกบ่อนใดล่ะสิปลูกบ่อนเก่านี้
จักสิปลูกหม้องใดหั่นเพราะว่า
ปลูกบ่อนเก่ามันก็สิงามบ่
ยังเลือกมัน งามอยู่ก็หากของแคนดำนาบ่ได้
งามคือเก่าบ่ อืม ยังบ่ได้ออกมานาบ่
แทนก็ ไม่ได้ออกมาขายจักที
อืม
เมามาแล้วเราเป็น ช่วงนั้นดำนาแล้วนี่ก็เฮาจนแบบ แบบบ่ได้อยู่หม้องเก่าหั้นนะปะ
อืม
จังว่าเฮาก็ไข้เนี่ยว่าสองสามมื้อนี่
อืม
ว่างช่วงดำนาแล้วนะก็เฮาจนแล่นไปแล่นมาออกมาดำนาโคกอะ เป็นเจ็บสันหลัง ไปเอ็กเพราะว่ามาไข้หลังเพราะว่า
ปลูกกันพู้นแหละอยู่ คือว่าแหล้วเนาะอยู่บ้านเพิ่นบ่มีอันนั้นเนาะ
อืม
บ่มีหนองแม่นยังว่า
ก็ต้องไปหาปลูกก็สิไปปลูกตำให้หน้าก็เจ้าเอาได้ของได้ วางน้ำก็ว่าคุกมันได้เพราะว่ามันสามเดือน
อืมสามสามเดือนจึงได้ปิดบ่
เป็นลงช่วงนี้ นี่
อืม
แล้วก็เจ้าลงช่วงนี้ก็ อยู่บ้านน้องเคียงก็เจ้าลง เดือนหนึ่งเดือนสองก็เจ้าก็เดือนสองก็เจ้าก็ได้ปิดแล้ว
อืม อันนี้ก็เดือนสิบสอง
สามเดือนเลย
ประมาณเดือนสอง เดือนสอง
ถ้าก็เจ้าลงตัดกับเขาก็เจ้าลงเนาะ
อืม เราช่วงนี้มันก็สิบ่เปลืองน้ำปานใดเนาะ
มันชุ่มเลย
มันยังชุ่มเดะ ช่วงนี้บ่เปลืองน้ำปานใด แต่ว่าฮ้วย ช่วงเดือนสาม
ร้านว่าอยู่ดีมีแห้งปีหน้าสิปลูกเอาหลายกว่าเก่าว่ะ
เดือนสี่ เดือนห้านี่ฮ้วย จักอั่นปลูกจักร้อยซะ
ปลูก สองพันปลายผู้ใดไปสองพันปลายคม
ป๊าด
หักกันมันตาย
ตั้งสองพันนะพี่น้องเราก็เลยว่า
เลย กองหนึ่ง
ก็ระดับละร้อย
กองหนึ่งก็ เจ็ดร้อยแปดร้อยบาท
อืม
คุย
เขาว่าตัวมันเป็นราคาแพงมันก็สิ
โดยคุยแล้วก็ซื้อถุงยาง
ได้หมากหลายเขาอะ <coughs>
ร้านก็บ่ได้เอาลายมัน
ฉีดยาอยู่ ฉีดยาบ่
ฉีดก็ฉีดยาขาวหมดหั่นแหละ
เออ ก็เลยว่าใส่ยาใส่หยัง
เพราะว่าแมงไหม้มันไปอันเห็ดแต่ใบมันกูดมันแล้วมันก็สิยอดมันก็บ่เดิน
อืม ใส่ปุ๋ยกับปุ๋ยอิหยังบัดนี้
คุยกันกระต่ายมุมเฮาเด้ปะ
<coughs> อืม ปุ๋ยเลี้ยงหมากว่าซั้นซะเนาะ
เออ กับอันหัวงัวคันไถ
เฮ้ย อืม เป็นปุ๋ยจักสอบบัด
ไม่คุยช่องสอง
ป๊าด โอ้ มินิมา ไอ้เคน ลืมน้องแล้วบ่ <coughs> ฮะ
ยัง
อะไรว่าลืมน้องแล้วบ่เนี่ย หน้าผากพะเวอะพะเวอะมา
มันมานอนบ้านบ่
อืม เขาโรงเรียน เขาวันศุกร์วันเสาร์จั่งมานอนนำน้อง
อืม
ก็ได้นี่เขาอ้ายเขาเอื้อยมาเด้หากะเมือน
อืม
เขาประเทน
ประเทศถามว่าแม่ประเทศเมื่อแล้วบ่
คือบ่มาเล่นนำเขาอ้ายเทน
แม่ประเทศเมื่อแล้วบ่ว่า
บ่เคยเห็นกันบ่ไอ้แคน
ก็บ่เห็น
เขาอ้ายเทนเคยเห็นอยู่ เออเนาะมันไปเที่ยวนำกันอยู่พวกเน่านี่ลืม ไปเที่ยวสวนน้ำนำกันอยู่
ถามมานำทางว่าแม่ประเทศเมื่อแล้วบ่ว่ามันเป็นเราเมื่อแล้วบ่จักมื้อ
หากะเมื่อว่างั้น วันเสาร์วั่งใดนี่
อืม
เด็กน้อยเข้าโรงเรียน ว้ายวัยรุ่นเสียเมียแล้วนี่
บ่แม่นเพิ่นว่า
เจร้านไพ่เลยได้นี่ ว้ายเฮ้ยแล้วแล้วตูบน่ะ ฮะ ไผขี้ <coughs> มาห้ามบ่ อยู่ไสเดี๋ยวนี้ลงมาแล้ว
เออหลานผี
<laughs>
หามเขาเขาโรงเรียนแล้วบ่นี่
หอมไหม
มาลูก
โอ้ยเต็งแดดเด้
ปะโถเสื้อผมยาวได้จ้ะ
วัยรุ่นมาว่ะ หาเป็นผู้บ่าวได้ปะติงเอ๋ย
อืม
ไปสิบ่แม่นหยัง
ปลูกมะม่วง
<coughs> หั่นน่ะมึงดูบักโมขนมบักใหญ่หนึ่ง
เออปลาโถ สุกเลย
อืม
แล้วขาย
จนปิดจนขายเลย
ขายว่าน
อืมขายเบิดเลย ปลาโถ
เราได้รับข่าวดี
อืม ได้หลายเติบบ่ ได้เป็นรถพวก
ได้รถฮุนไดนึง
โอ้
หน่วยใหญ่กว่านี้ก็มีว่าซั่นว่ามันก็อันนั้นแหละเนาะ
เออ
หมกโมเขาบักมดนังเนาะ
โม่เขามาวัดเนาะหน่วยบ่ใหญ่ปานใดอะนะ
อืม บ่ไอ้โน่สิไปเฮ็ดได้บัดนี้กระท่อมปลายนาน่ะ
ไปใช้ตัวนู้น
ลุงมาสั่งว่า แนวใดก็โน่
เป็นอะไร
ตัวน้อยสิย่างมา ฮะไขประตูเลย ปลาโปะมาแล้วเนาะ ทางไหน โปะ หยอกกับอ้ายหยอกกับเอื้อยนะฮะ
แดดแค่ไหน
หยอกเข้ามา